เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นะ ลูกใหญ่น่ะ
เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยว
โอ้โห
เนี่ย
ลูกหนวลน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
เห็นไหม
ส
ลูกเห็นไหม
รูปก่อนถ่ายรูป
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับพี่กบอยู่ที่ตอนนี้นะฮะอยู่ที่บ้านของพี่จุ๋มนะฮะคนรู้จักกัน ผมมาเจอมะละกอเนี่ยดกมากๆเลยพี่จุ๋มสวัสดีครับพี่จุ๋ม
สวัสดีค่ะ
เออนี่ฮะพี่สะพ้ายกับพี่ชายพี่จุ๋มอยู่ตรงนี้อ่าคือผมเห็นมะละกอนะ ดกๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอครับ โดยเฉพาะมะละกอบ้านๆเนี่ยมันสามารถเพาะเมล็ดได้ไหมพี่เอาไปเพาะเมล็ดได้ไหม
ได้ค่ะได้ได้
ได้เนาะ
ค่ะ
อ่าเนี่ยผมให้ดูนิดหนึ่งเพื่อนๆ เนี่ยนะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะดกมากแล้วมีสองต้นนะเดี๋ยวไปดูมีอีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ
นู่นอยู่ฝั่งนู้นอีกต้น
นี่นะครับเพื่อนๆมะละกอดกๆแบบนี้ ผมจริงๆอะผมสรรหานะอยากปลูกมะละกอครับที่มันดกๆแบบนี้นี่ครับ พี่จุ๋ม เอออันนี้เพาะเมล็ดได้ไหม
เพาะได้
ไม่ถึงว่าถ้ากินสุกๆแล้วเอาไปเพาะอ่ะแล้วมันออกลูกไหมพี่
เราเราอืมใช่ใช่ เพราะว่าเนี่ยเห็นเขาเพาะของเขาต้นเล็กๆเห็นมีอยู่เรื่อยเลย
อ่า เห็นเห็นบอกว่ามีต้นแม่มันล้มอยู่ไปดูหน่อยได้ไหม
เออ
ใช่ใช่ต้นเดียวกันว่าที่ใช่ต้นเดียวกันไหม
ต้นนี้กับพันธุ์ข้างหลังค่ะ
อ๋อพันธุ์ข้างหลัง
คนละพันธุ์ค่ะ
อันนี้ครับเพื่อนๆอันนี้พี่กบได้ความรู้มาจากเอ่อคนที่เขาปลูกมะละกอแล้วเขาแนะนำนะเขาบอกว่ามะละกอถ้ามันล้มมันเอ็นหรืออะไรเนี่ย ถึงแม้ว่ามันมันถ้ามันไม่ตายอะนะ
อืม
ประคองอย่าให้มันตายครับมะละกอต้นนั้นจะดกมากพี่ยมครับต้นนี้ต้นที่ล้มอยู่อย่างเงี้ยดกไหมเมื่อก่อน
ดอกโอ้โหมันมีอยู่เรื่อยเลยอ่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เห็นดอกอยู่แต่ลูก
มีดอกเนี่ย
เออ
กำลังมีดอก
มันเป็นมันเป็นเพี้ยแป้งจ้ะ
อ๋อครับครับ นะเดี๋ยวลองดูเนี่ยว่า
ไอ
ว่ามันดกขนาดไหน
ไอเก้ไอ
นี่ นี่นะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเห็นดอกไหมครับเนี่ยเห็นดอกไหม เนี่ยดอกแบบนี้หมายความว่ามัน มันติดไหมพี่
มันน่าจะติดนะ
เออปกติมันติดไหม
มันติด
ติดติดนะ
มันมีลูกตลอดเลยอ่ะ
อ๋อมันมีลูกตลอดเลยแต่ตอนนี้ลูกหมดแล้วแต่ว่า
อืม
แต่ว่าเนี่ยเพื่อนๆ คือ นี่
อ๋อนี่นี่เอาเนี่ย
นี่นะมะละกอเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวก็ไปไป
เออพี่พี่ดกไหม
ตัดมาสูง
อันนี้สุกแล้ว
เมื่อก่อนหน้านี้ตอนที่มันดกไหมต้นนี้
ดอก ดอก
แอมบอกว่า
แล้วแล้วทำไม
ดอกแต่มันความสูงก็ตัด
อ๋อมันสูง
ตัดถอดมาสูงแล้วตัดนี่ทิ้งน้ำก็จัด เตี่ยแล้วก็
เหรอแต่แต่ว่าต้นนี้อายุกี่ปีแล้วอ่ะพี่เห็นตรงนี้มันเก่ามาก
โอ้ ย
สามสิบปีแล้วมั้ง
เป็นสิบปีแล้ว
สามสิบได้แล้ว
สามสิบสามสิบปีโอ้โหนี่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  นี่ใช่ใช่พันธุ์เดียวกันไหมพี่
คนละพัน
คนละพัน
อ๋อคนละพันพันนี้มีตัว
อันนี้มันยาว แล้วแล้วแล้วก็ตำหนุกแบบเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวตำกรอบอ่ะ
ตามกรอบๆอ่ะ
แล้วแล้วแล้วมันมีมันมีต้นอื่นไหมที่ออกลูกอยู่ตอนนี้
อยู่
ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
หลังสวนจ้ะแต่โค่น
ไหน
อันนี้จะมี
ทิ้งเยอะ
มีมีมีนู่น
ต้นที่โค่นทิ้งลูกเท่านี้จ้ะ
ไหน
นู่นน่ะฉันว่าขนทิ้งไปเรื่อย
โค่นทิ้งแล้วอยู่
อ่าอันนี้คือพันธุ์เดียวกันต้นนี้ใช่ไหม
แต่แต่ลูกเท่านี้มันอยู่ขอบบ่อจ้ะ
นู่นนู่นอีกอีก
อ๋อ
บอบอนขนทิ้งเนี่ย
โค่นแล้ว
เหรอ
มีเหรอ
แต่แต่มันคนละพันไง
อ๋อคนละพันกับต้นนี้คือคือคนละพันนะฮะไม่เหมือนกัน
กำลังกำลังไก่จะของทุเรียนของทุเรียน
แต่ต้นนี้พี่พี่จุ๋มบอกว่าสามสิบปี
ไม่
ไอ้เราเห็น
สามสิบปีแล้ว
พี่จริงเหรอเนี่ยสามสิบปีจริงเหรอ
จริงจริง
พาไปตกไปยางอีกแล้วมา
นานมากอ่ะมันมีมานาน
เหรอ
วันนี้ตกไปยางถึงไปเจอมา
มาก
โอ้โห
ธรรมดามันจะสูงแล้วก็แล้วมันก็เราก็คิดว่ามันหักมันคิดว่ามันจะตายแล้วโอ้ยก็เกิดของมัน
อ๋อ มันเหลือเชื่อมาเจอต้นมะละกอสามสิบปี
เลื้อยไปเรื่อย สามสิบปี
สามสิบปีเมื่อปีไหนอะพี่จุ๋ม
โอ้โห นานจัดอะนานมากเลยคือคือ มันมีมานานมากอะตั้งแต่
โอ้
นานจัดเลยอะ
เอออันนี้อันนี้คือลูกของต้นนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ว่ามันมี อันนี้ลูกของต้นนี้
ก็โอเคใช่ไหมฮะเอาไปเพาะพันธุ์ได้
ใช่อันนี้ไว้เพาะพันธุ์ได้เนี่ยสุกแล้ว
เออพี่กบจะเอาไปกินแล้วก็เพาะพันธุ์นะครับเพื่อนๆนี่ฮะอ่านี่คือมะละกอสายพันธุ์อะไรที่เรียกอะไรเนี่ย
อือฮึ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร
ไม่รู้อีก โอ้โห
<laughs> ไม่ได้มีใครรู้อีก
ดูซิมันนานมากอะเจ้าของสวนก็ไม่รู้หรอกของเต็มสวนเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าผมชอบมะละกอต้นนี้ครับนี่ฮะเพื่อนๆครับ เขาบอกว่าถ้ามะละกอเนี่ยมันเอ็นโดยเฉพาะพันธุ์ดั้งเดิมนะไม่ใช่พันธุ์สมัยใหม่นะมันเอ็นเป็นแบบนี้มันจะดก
อืม ใช่มันไม่ใช่พันธุ์ไม่ใช่พันธุ์สมัยใหม่
เออมันจะดกมากซึ่ง
ไอ้ลูกลูกลูก
พันธุ์นี้ผม
เล็กอัน
ผมก็จองนะพี่จุ๋มนะเก็บสายพันธุ์ไว้นะพี่กบมีเท่าไหร่จะเอาไปปลูกให้หมดเลยนะฮะพันธุ์นี้ผมอยากได้ นะครับเพื่อนๆนี่ เอาจริงๆนะฮะมะละกอเนี่ยมันเป็นพืชที่ เขากินกันนะครับตำส้มตำหรือกินผลสุกอะไรเงี้ยแกงก็ได้แกงส้มก็ได้ครับ แต่ว่าบางที เราก็ซื้อตลาดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ส่วนส่วนมากถ้าเราอยากอยาก ได้มะละกอเราก็ไปซื้อตลาดแล้วก็อยากปลูกมะละกอเราก็ไปหาเมล็ดพันธุ์นะฮะแล้วเราก็
ใกล้สุกใกล้สุกเลยเนี่ยเนี่ย
มาเพาะนะซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วมันก็ไม่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เวลา ปลูกซ้ำสองซ้ำสามไม่ค่อยออกลูก
เริ่มแล้วเริ่มจะสุกแล้วยังยังไม่สุก
แต่ว่า พันธุ์นี้ครับ
เต็มเลยอ่ะ
ผม มั่นใจว่าเป็นพันธุ์ดั้งเดิมเพราะว่าพี่จุ๋มบอกว่าสามสิบปีแล้ว ใช่ไหมพี่จุ๋มสามสิบปีแล้วใช่ไหม
ใช่สามสิบ
แล้วหาอะไรนะ อ๋อเขามีอันนี้อีก
เสาวรส
<laughs> นี่เสาวรส อ่านี่เสาวรสนี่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 ผมเห็นเนี่ยใช่ไหมพี่จุ๋ม
ใช่นี่แหละลูกลูกเสาวรส
นี่โอ้โห
ที่เขาขายกันเนี่ยเนี่ยลูกเสาวรส
นี่ครับพี่กบก็มาเห็นแบบนี้ก็ชอบนะฮะก็ขอเก็บเป็นคลิปนะขอบันทึกคลิปไว้นะครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์นะครับไม่เคยอย่างเสาวรสเนี่ยเราก็จะเห็นมีคนเขาเริ่มปลูกเริ่มอะไรเนาะรสชาติเป็นไงฮะพันธุ์นี้ครับเสาวรสดีไหมรสชาติดีไหมฮะ
อร่อยมากเปรี้ยวหวานหวาน
อร่อยมาก อ๋อเปรี้ยวหวานหวานนะฮะคือ
เปรี้ยวหวาน อืมพันพันสีนี้จะจะหวาน
อ๋อไหนผมดูนิดหนึ่งใกล้ๆนี่นะอันนี้อันนี้สุกจัดแล้วใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
คือถ้ายังไม่ยังไม่หล่นเนี่ยยังกินไม่ได้นะ
อ๋อยังไม่หล่นยังกินไม่ได้อันนี้คือยังยังกินไม่ได้นะ
ใช่
อ๋อต้องให้มันหล่นก่อน
ต้องให้มันหล่นก่อน
โอ้ โอเคนะฮะเสาวรสนะครับนะแต่ว่าผมยังติดใจนะเพื่อนๆติดใจต้นมะละกอนะครับ เออไม่เคยเห็นแล้วพี่จุ๋มบอกว่าสามสิบปีมัน
สามสิบปี
สมัยคุณพ่อคุณแม่เรา
ใช่
อยู่เนาะ
ใช่
เออโดยเฉพาะพี่จุ๋มใครปลูกอะแม่พ่อ
น่าจะไม่รู้ว่าแม่หรือพ่อ
อ๋อแม่หรือพ่อปลูกไว้
อืม
แต่ต้องมีนะไม่น่าจะเป็นคนอื่นน่าจะเป็นท่านปลูกไว้
น่า ใช่ใช่
แล้วคุณแม่คุณพ่อขอโทษครับท่าน
เสียไปหมดแล้ว
เสียไปแล้วเสียไปกี่ปีแล้ว
โอ้พ่อเสียตั้งแต่ ปีสามแปดอ่ะสองห้าสามแปด
อ๋อก็เกือบเกือบสามสิบไม่ถึงสามสิบเนาะ
อือฮึ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ว่าพี่จุ๋มว่าต้นนี้ มันตั้งสามสิบแล้ว
สามสิบปีใช่
เพราะฉะนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ต้นนี้ยังอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังต้นนี้ก็ยังอยู่
เพื่อนๆครับนี่คือสิ่งที่ เนาะพูดถึงว่ามันเป็นอนุสรณ์อย่างหนึ่งเนาะเห็นต้นมะละกอก็ได้คิดถึงคุณพ่อคุณแม่
ใช่ใช่
โอ้เนี่ยนะครับ หายาก นะฮะ มะละกอพันธุ์นี้นะผมเชื่อว่าหลายๆท่านในครอบในครอบครัวนี้ฮะคงได้ทานได้กินบริโภคต้นนี้มาต่อเนื่องมา
ใช่
ไม่แน่ท่านอาจจะเอามะละกอเนี่ยเลี้ยงลูกจนโตจนสวยขนาดนี้ได้เนี่ยเพราะมะละกอหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ใช่ไหมฮะ เออนะครับนี่นะฮะอ่ะผมพามาดู ผมพามาดูต้นมะละกอต้นนี้อีกต้นหนึ่งอันนี้คนละพันธุ์กับต้นนั้นนะแต่ไม่รู้เป็นไงคนบ้านนี้ปลูกมะละกอแล้วดกทุกต้นจริงไหมฮะ
ดกทุกต้น
เออนะครับผมงงมากเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาเขาห่อนะเพื่อนๆนี่ นี่ฮะเขาห่อแบบนี้เลยเขาคุมแบบนี้เลยนะผมก็บอกตรงๆในส่วนตัวเนี่ยที่สวนนะปลูกมะละกอไม่เคยได้กินเลย
เหรอ
ครับ
มัน
มันไม่รู้เป็นไงฮะแล้วผมมาเจอมะละกอสวนนี้ผม ผมก็เลย นะเขาเรียกว่า ทึ่งนะครับ มันมีประโยชน์มากๆเมื่อกี้ลูกอยู่ไหนอะลูกลูกที่เก็บเมื่อกี้ นี่ครับเพื่อนๆครับ ผมเองตั้งใจเวลาปลูกมะละกอนะผมอยากจะได้พันธุ์นี้ไปปลูกครับต้นนี้อยากได้ไปปลูกมาก เฮ้ยขุดต้นได้ไงฮะเดี๋ยวเอาเมล็ดพันธุ์นะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าต้นนี้เขาจะให้เมล็ดพันธุ์แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้แน่นอนนะฮะหลังจากที่เขามีมีลูกนะติดแล้วแล้วก็อาจจะนะครับได้ผลเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โหมะละกอต้นนี้ผมชอบมาก อืมเพื่อนๆครับนี่คือสิ่งที่ คิดดูดิเนี่ยต้นเดิมเนี่ยเขาเน่าเขายุ่ยแบบนี้แล้วครับ นี่ฮะ นี่ครับนี่เขาเน่าเขาเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วครับแต่ว่าไอ้กิ่งเนี้ยเขาไม่ตายแล้วเขาก็เป็นไงครับบิด เขาบิดไปเขาบิดไปนะฮะคือมามาทางทางด้านนี้ถ้ามาทางด้านนี้มันเกะกะนะเขาบิดลงไปนี้ เจ้าของเขาคงบิดไปนะครับพอบิดไปปุ๊บเนี่ยมันก็มาทางนี้ครับแล้วเขาก็บิดไปเรื่อยเลยนะดูมะละกอนะ เนี่ย นี่เขาบิดไปทางนู้นอีกก็มีหัว นะครับมียอดอยู่ไปคาอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับเห็นไหม นะ ผมว่ามะละกอต้นนี้น่ารักดีนะครับเนี่ยมียอดมาอย่างเงี้ยดูสิ เนี่ยมาเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อน ใครเคยเห็นบ้างครับผมไม่ค่อยได้เห็นแล้วครับมะละกอเป็นแบบนี้ส่วนมากมันเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เขาเพาะนะทางการค้าแล้วก็ ก็ไม่ไม่ทนแบบนี้ซึ่งพี่จุ๋มบอกว่า ต้นนี้อายุสามสิบปีแล้วนะครับก็ถือว่าโชคดีมากเลยได้มาชมได้มาเห็นมะละกออายุสามสิบปีนะครับ โอ้โหนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะวันนี้ ก็ขอแบ่งปันนะครับไว้เป็นคลิปไว้นะ เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ท่านใดมีมะละกอดีๆนะมาอวดกันได้นะครับ โอเคขอบคุณมากๆครับ พี่จุ๋มขออย่าลืมนะขอเมล็ด นะแล้วก็ที่ที่เก็บไว้วันนี้นะดูสิโอ้โหลูกสวยมาก ลูกโอเคเลยนะ อ่าแล้วก็พี่จุ๋มเนี่ยปลูกทุเรียนไว้ตรงนี้ประมาณร้อยต้นนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับประมาณร้อยต้น แล้วก็เนี่ยต้นนี้ก็ต้นทุเรียนเหมือนกันนะเนี่ย เออทุเรียนมีอยู่หลายต้นอยู่มีมังคุดด้วยฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นก็มีมังคุดด้วยมีทุเรียนด้วย โอเคด้านหลังก็มีสวนยางด้วยเนาะมีทุกอย่างในสวนนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนจะสรุปท้ายนะครับมาดูทุเรียนต้นนี้หน่อย โอ้โห นี่ นี่ครับ หลังบ้านทุเรียนหลังบ้านนะครับ โอเคขอบคุณครับเพื่อนๆครับฝาก นะแบ่งปันคลิปดีๆไว้เพียงเท่านี้ครับมะละกออายุสามสิบปีนะครับ